สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ แม่มาบอกพ่อทองคำให้ไปทำราบบัว ที่ที่บ้านน้องดาว แม่ใหญ่วอนโทรมา แม่วอนโทรมาบอกให้พ่อตึงไปทำ
เออให้เขา
เลยแวะ
ทำเสร็จ
มาบอกพ่อพ่อพจน์ไปทำ
ฮะ เฮ็ดพ่อจำถูกเลย เออเฮ็ดดังก็เฮ็ดไป
เขาว่าบ้านหนูกินข้าวสายสวัสดีครับ
ตาเรียกไว้เถอะวะฮะ
พ่อพ่อทองคำเลี้ยงน้อง น้องเลิศ
หนึ่งร้อยคะแนนเด้อนี่บ่ได้เลี้ยงเด้อนี่หนึ่งร้อยคะแนนเด้อนี่
กับน้องน่ารัก
จะได้ว่าเลี้ยง้
<laughs> มาเด อ
เออ
ผู้ใดสิมาใจให้เลิศลักก็มาใจเด้อพ่อใหญ่พด
เออ
ย่างแวะแวะแวะบ้านบ่ได้ค่ะคิดคะแนนไปหมดเลยให้จะได้เอา
เป็นคะแนนแล้วเนาะ
เก็บขี้แล้วเด้อผู้ใดสร้างน้อยผู้ใดขี่ขี่สร้างน้อยผู้ใดขี่
ว้าย
โอ้เฮียนเพิ่นคำคูณตัวนี้สร้างเขาบ้านเหยียบเหยียบเฮียนเหยียบซ่านี่สร้างขี่ใส่เลยเหี่ยวทั้งเหี่ยวทั้งขี่นี่
กูเว้าแท้ๆยายอ่ำเสมอเว้ย
โอ้ ซุ่มเย็นดีอีหลีตลาดเนาะ
กูเว้าดีแท้ๆ
นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นโอ้สร้างน้อยมาเหยียบ ที่เหยียบเฮียนให้บ้านพ่อใหญ่พด
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเฮือนว่าซานมันซุ่มมันเย็นว่าซั่นตัว
เอาเว้าเบิ่งเอาว่าจะได้เอาเว้าเบิ่งเอาบ่ฮู้เว้าเนาะ
บ่สาย
<laughs> เอาเอา
สายทีเดียว
ใช้ดูดูตะนอหนังใช้แต่เดียวผู้ใดมาบ่ทันสิได้เบิ่งเรื่องนี้ติเนาะ
บอกว่าสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเฮียนมันซุ่มมันเย็นอยู่เย็นเป็นสุขคนวางซาน
เออเดี๋ยวหนูสิไปเขียนไว้ก่อนซั่น
โอ้คุณได้ไปเขียนไว้เลยนะญาติ
<laughs> เขียนแล้วข่อยความจำบ่ดีคือเจ้าเนาะเจ้าเว้าขึ้นเป็นเขี้ยอาดลาดนั่นๆๆมอดเฮียนพญาทองคำเป๊ะอีกล่ะเห็นบ่นั่น
นั่น
โอ้ยแต่พญาศรีธนญชัยอยากกินกล้วยอีกว่าซั่นพ่อพ่ออยากกินกล้วยอีกว่าซั่นเป๊มาแล้ว บ่เจ้าแล้วดุดไปละผุนลากข้อเมไปละ
อ๋อ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
เป็นสองร้อยเลยเด้
สองร้อยคะแนน ว่าซั่นเนาะ
บ่ให้แม่กินตีนี่
สร้างสามโตเด้อพ่อใหญ่พดเจ้าคือให้โตเดียวกิน
ฮะ เอา
สามโตได้เจ้าให้โตเดียวกินลำเอียงใส่บาทบ่ครบ
เออ นอนเลยลากเนาะ
ไปหาใบอันนั้นเพิ่นเด้อ
ใบอย่างอีก
ใบบัว
ใบบัวเห็น
เอา โอ้ย เออนั่นล่ะให้เจ้าละไปเอามืออื่นป้าป้าป้าเอาไปเพิ่น
อย่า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  อันนี้ต้นมหาเศรษฐีนี่นั่นหูจักบ่ เออมันจะเป็น
บ่มหาเศรษฐีจะได้พ่อใหญ่ทองอยู่บ่อยู่เก่าง่ารุ่นหน่อยให้เนาะก็เป็นมหาเศรษฐีตัว
รถพ่อเปิดบอลมันอีกรวยมีแต่รวยกับรวย
<laughs>
มามามา
ฟังโอ๊ยพ่อใหญ่เติงบ่เก็บขี้ให้เพิ่น
ยังไงเจ้านาย ไปหันละ มันตัวตัวนั้นมันเป็นเจ้านายได้เบิ่งอยู่บ่
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมื่อนเจ้าของเฮียนเมียนเอาเด้อค่ะ
แต่ของผมมันคือเป็นหูใหญ่ขึ้นว่ะ เจ้ากันไกลหนีแล้วเอา
มาดูนะคะพ่อใหญ่พุทธโอ้โอ้
เจ็บขา
โอ้โอ้
เจ็บ
โอ้ยบายเนี่ยก็ไม่ได้ทำเป็นห่วง
มามามาอ่านไงว่าเนาะ
จากแม่ม่านเนาะเพิ่นก็ห่วงธรรมดาแต่พ่อโพด โอ้เปละเจ้าละ
เฮ็ด ไอ้บอกให้จะตัด นี่ถนนชัย
มาหอดเดือนพ่อใหญ่พุทธ ขาเป๋ค่ะ อิ่มกล้วยอิ่มกล้วย อิ่มกล้วยครับอิ่มกล้วย
มานี่แม่
ไปแล้วพาแม่แวะไปแล้วพุ่น
ไปไปหนทางไปไปไปทาง
มามามาแล้วก็จะเอาแม่ไปผูกไว้เร็วๆไปส่งแม่ก่อน
มาไปส่งแม่ก่อน
โอ้จะถึงบ้านรีบมาก หาขาหายแข็งแล้วนะคะนะดู <laughs> รู้ว่าจะถึงบ้าน ขาหายแข็งแล้วเอาวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยเอาอยู่ ยืน
แวะแวะแวะ
โอ้ย
ดูดี ตรงไหนเป็นที่ผูก
เอ๊ะ
ช้างสกปรกนะคะช้างสกปรก
นี่นะ นี่นะ โอ้ของของต้นไม้
ของแท้ของแท้
เอา
ลูกไปทางหนึ่งแม่ไปทางหนึ่ง อาสีต้นไม้เบิ้ง
เอา นั่นแหละครับ
นี่เอาแม่มาส่งที่
อืมดีใจ
ร่มไม้นะคะ
อืมดีใจอยู่
ดีใจ ความน่ารักของน้องเลิศลักษณ์นะคะนี่ ผูกไปนี่ไปยังมือนี่ผูกไปน้ำกันโหลด ห่ม ห่มคือสิดี
นี่ของใครกัน
บ่ห้องดอก จักน้อยก็จังค่อย เอาไปผูกพุ่น เบยเพิ่นว่า อาพูลูกกระดันเมไปว่าพอสิเกออกได้บ่
เลิศ
<laughs>
บนสูง
เอา
บน
เอา
สูงบน
บอกแม่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่เดิมผมจะไปอยู่ที่บ้าน
บนพอ
แม่อยู่ใต้ร่มไม้นี่แหละดีแล้ว
บน พอบน
ได้ยินว่าพ่อจะพาไปผูก รู้ว่าผูกแม่ที่นี่ ไม่อยากจะไปด้วยแล้ว ขั้นครับพอขั้น พ่ออาบน้ำบ่แปรงถูให้ผมครับ ไปไปไป
ไป มาดูไป
ไปไปไป
มาเลยมามา เฮ้ย มาพี่มามา พี่น้องผมมา
ไปไป แยกย้ายกัน ไปไปลูกไปแยกย้ายกันไปไป เร็ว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 
มา
โอ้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  <laughs> โอ้ เลิศบ่ไปเขาเลิศอยากอยู่กับแม่ เลิศอยากอยู่กับแม่ ไปแล้วพุ่น
เฮ้ย
ไปแล้วพุ่น
มานี่มา
เรียกแต่ผมสิไปเด้อครับ โอ้ตูดหายจ้อย ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
เอ๊ะ
จ้าสิเวไปบนไหนนอเจ้ากระได เดินส่งแม่ไปผูกที่ ฝั่งทางนู้นนะคะ
เอา เดี๋ยว ไปเออ
เออ
ไปเออ
ส่งแม่มาแล้วก็มาบริหารขาต่อนะคะ
เอออย่าลืมเออไป เออไปแฮ่อย่าเดินสั่นเบา อ่ะ
<laughs>
ไปเออ ไปเออไป เบา เบา แต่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 เออแต่เออแต่เออ ไปเออ ไป แฮ่ ขาเออ
อยู่หน่อยวะนะ
เออ
งัวเขียวหน่อยวะนะ
เอา
เอาเอา ผมจะเล่นท่านี่พ่อผมจะเล่นท่านี่
เอาเอา
เอาท่านี่ละเอาท่านี่ละ
เออ ลุง ยัง ยังลุง ลุง ลุงเออ เออเฮ้ยเออไป
ข้างนั้นน้ำข้างนั้นน้ำ
ไปเลย
ข้างซ้ายน้ำ
ไปเลยเบา เบา เบาหมุนขานี้ด้วยยกขานี้ด้วยเออนั่นแหละเออ เออ เออซ้ายก็ได้ขวาก็ดี
เสียงหายไปไหนหมดไม่มีเสียงแคนเลยพ่อ
ดังเบา ดังลุง
โอ้กดไว้กดไว้ <laughs> มันจะตกมันจะตกพ่อมันจะตก
โอ้ยทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวไหมเอา
เป่าลมได้ไหม เออ สัมผัสก่อนได้ไหม
ลุง ลุง มา
อื
มา ลุง คุยนี่เป็นสิ บนลุง บน เออ ลุง โอ้ยลุง ลุงเออเออเอาเลย เออเอาเออเออเอาเออ เอา ปัง
พ่อบ่หูติว่า มือผมกระดกแล้วมันก็มันก็เช่าเป่าตัวเนาะ
เอา เออ
ลองลอง
เออ
เอออีพ่ออย่าสั่งดูไหลอีพ่ออย่าสั่งดูไหลเห็นบ่นั่น
หมุนเออเออ
สั่งหลาดุ
เออเออ เออ เออตัวเป่านั่นไหมล่ะ
<laughs> ลืมแล้ว
หมุน
เออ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 อีพ่อสั่งดู <laughs> ผมไม่ได้แล้วยังสั่งได้อยู่
เออ แน่ ยังจะลุกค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 ุก
<laughs>
ครับ
โอ้
ไป
นอนรอ
ครับ
นอนรออะไรไม่รู้
ยังขาลุกขึ้น ขา ขา ดึงดึงอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นไปแล้ว
<laughs> เต้นกับเห็นนะ
ดึงดึงดึงเอานอนเต้นไปแล้ว
โอ้นอนเต้นไปจะได้บักม่วงอยู่พี่
เออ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 ลันแต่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 
ดูนะคะ พ่อสั่งผมได้หมดถ้ามีของกิน
ลันแต่ลันแต่ลันแต่ ลันแต่
ครับก่อนครับก่อน
นั่งดีนั่งดี ครับก่อนเลยครับ เบาดัง
ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับ
กดติดตาม
ครับเอาคันมา
กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
คันมา คันมาเออคันมา คันมาเออคันครับครับ ครับเออครับเออเออเออกลับมาอีกคันมาอีก
ก็ฝากแม่แม่ทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
เออเออ เออ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
เออครับกลับลง กลับลงเออกลับลง
เงินไหลกองทองไหลมาทุกท่านนะคะ
กลับลง กลับลง เออเออกลับลง กลับลงเออเออกลับลง กลับลง
รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ
กลับลงกลับก่อนกลับกลับลงเบากลับลงกลับเบากลับลงกลับลงเออนั่นแหละเออเออกลับกลับเออเออกลับเออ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 ครับก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะ อาสวัสดีครับกันลูก
เออ ครับ
โอ้ได้กินลูกมะม่วงดีใจแล้วของของโปรดผมครับ